ขณะที่รองหัวหน้าคสช.ก็หารือนะคะข้อราชการแล้วก็แลกเปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับเอกอัครราชทูตสิงคโปร์ประจำประเทศไทยด้วยนะคะโดยเข้าใจการทำงานของกองทัพไทยพร้อมกับยืนยันนะคะว่ายังให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ความร่วมมือนะคะกับไทยในทุกๆด้านด้วยค่ะพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ให้การต้อนรับนางซัวซิลซันเอกอัครราชทูตสิงคโปร์ประจำประเทศไทยซึ่งเข้าเยี่ยมคำนับเพื่อหารือข้าราชการที่กองบัญชาการกองทัพไทยโดยทั้งสองฝ่ายได้หารือความสัมพันธ์ระหว่างกันและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสถานการณ์ปัจจุบันของไทยโดยเอกอัครราชทูตสิงคโปร์ประจำประเทศไทยได้ยืนยันถึงความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันและมีความแน่นแฟ้นมาอย่างยาวนานและมีความเข้าใจเหตุผลที่กองทัพเข้ามาควบคุมอำนาจการบริหารประเทศเพื่อเป็นการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยภายในประเทศพร้อมแสดงจุดยืนจะไม่แทรกแซงกิจการภายในของไทยนอกจากนี้เอกอัครราชทูตสิงคโปร์ได้ขอบคุณกองทัพไทยที่ให้การสนับสนุนความร่วมมือทางทหารแก่กองทัพสิงคโปร์มาอย่างต่อเนื่องและได้ยืนยันความสัมพันธ์และความร่วมมือทางทหารยังคงดำเนินการต่อไปทั้งนี้สิงคโปร์พร้อมที่จะสนับสนุนและร่วมมือกับไทยในทุกด้านเพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและมีเสถียรภาพของทั้งสองประเทศตลอดจนความร่วมมือในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนต่อไป
ค่ะ